สวัสดีครับ พบกับช่องลุงพนมคนชาวนา ตอนนี้ งานบวชนาคครับกำลังจะมาปลงผมนาค
เช็คสองสอง
นี่ครับ
สอง เช็คสอง
มาดูครับ ตอนนี้กำลังทำพิธีครับกำลังทำพิธี
เช็คสองสามทดสอบ
นี่
ทดสอบทดสอบ
นุ่นคือ
เช็คหนึ่งสอง เช็คสอง
ครับกำลัง ยาย
ขอนิมนต์ครับพระคุณเจ้าพระอาจารย์
กำลังจะมาตัดผมให้หลานครับ
ครับอาเอกศักดิ์ครับได้
กำลังจะตัดผมให้หลาน
ตัดผมให้กับพระนาคครับนิมนต์พระอาจารย์ไก่ครับเดี๋ยวรออาจารย์รอก่อน
เช็คสอง
ตอนนี้กำลังรอเจ้าอาวาสอยู่ครับเจ้าอาวาสกับรองเจ้าอาวาส ที่จะมา ตัดเอาปฐมฤกษ์ครับ ตอนนี้รองเจ้าอาวาสลงมาแล้วครับ ตอนนี้
เช็คสอง
ลงมาแล้วครับ
ช่วงนี้นะครับปู่ย่าตายายพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ได้ตัดผมให้กับเจ้าหน้า นะครับพระอาจารย์ก็จะได้ทำพิธีกันหลังจากนั้นก็คุณพ่อคุณแม่
ครับนิมนต์
นี่กำลัง
ครับพระคุณเจ้าครับเจ้าวาด
เตรียมแล้วครับเตรียม
ครับลองสอนนะครับพระมหาสิริพัฒน์สิริโนครับได้
ไม่เป็นไรครับผมถ่ายวีดีโอลง
ตัดผมครับเป็นปฐมฤกษ์ให้กับ
YouTube ครับ ครับเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
นาค พุทธพงศ์
ไม่เป็นไรเลยครับตามสบายเลย
วันโพ แล้วก็พระอาจารย์ไก่ครับพระอาทิโนอริโยได้
ยังไงก็ได้ครับ นี่นางรำครับ
นิมนต์ได้ตัดผมให้กับพระนาคครับสอง
นางรำของเราครับมาดูใกล้ๆครับ
ลูก แล้วก็จะเป็นพี่น้องบ้านเราได้ครับ ทำพิธีครับ
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆครับ
ตัดผมให้กับพระนาคเพื่อเป็นสิริมงคลครับ
นี่มีนางรำนี่ใส่เสื้อคอกระเช้าด้วยครับ
นาคมิก ที่วันนี้จะได้ทำหน้าที่เป็นลูกพญาไทยครับที่ถูกต้องก็คือ
ใส่เสื้อคอกระเช้านี
ครับได้บวชครับเป็นพระภิกษุส่งฆ์
ตัวจริงของเราครับ ตัวจริงของเรามาแล้วครับนี่
ให้ ญาติโยมได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน
ตัวจริงของเรา
ช่างภาพครับ
นางรำ นี่อย่างสวยงามมากเลยครับ
ภาพถ่ายภาพครับช่างภาพช่างรัฐถ่ายภาพก่อน
สวยงามมากเลยครับ ครับ ดูสวยงามนี่เตรียมพร้อมแล้วครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลครับก็ได้
เตรียมพร้อมที่จะรำแล้วครับ
เช็คสอง
พระคุณเจ้า
เช็คสอง
วาดให้คนแล้วได้ตัดผมให้กับพระนาค
นี่คือแม่นาค
เป็นที่เรียบร้อยนิมนต์พระคุณเจ้า
ตอนนี้ พระอาจารย์กำลังตัดเนี่ยครับ
อธิโนอริโยครับผู้ช่วยเจ้าวาดครับคุณแม่
นี่เจ้าอาวาส
ลุงป้าน้าอาก็เรียนเชิญนะครับ
นี่นางรำของเราครับ นางรำแหมนางรำแต่ละคนยังสวยงามครับ สวยงามมากๆเลยครับ ครับ
คุณแม่ ต่อไป ต่อไปคุณแม่ครับ
ตอนนี้กำลังเรียงแถวครับ
พยาราชมาเลย ประธานใหญ่ พยาราช
กำลังเรียงแถวเข่าตัดผมนาคครับ
เช็คสอง
ตัดหัวไหนมันวงยาวตัดออกหมดเลย
ช่างภาพกำลังถ่ายภาพ ครับ แม่นาคสวยงามมากๆครับ วันนี้ครับเข้าไปดูที่ช่องลุงพนมคนชาวนาได้นะครับ
คุณแม่ คุณแม่ไหนคุณลุงคุณป้าคุณแม่ติ๋มคุณแม่เตียง ใช่ไหม
กำลังรอคิวครับรอคิวเขาตัดผมนาคครับ
ช่วงนี้ต่อแถวเลยนะครับปู่ย่าตายายพี่น้องที่รักที่เคารพ
ไทยห ยกของเราครับ
นะครับนับถือกับเจ้าภาพนับถือ
ที่วัดลองตองครับ
เกศนานะครับก็ขอเชิญได้เลยนะครับช่วงนี้
มีอาจารย์ครับอาจารย์ ชินแก่งหมื่นไว้เป็นอาจารย์ครับอาจารย์ใหญ่ของเราครับ
นะครับปู่ย่าตายายต่อแถวเลยนะครับเข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้าย
เป็นครูบำนาญครับ ตอนนี้กำ
นะครับขอบคุณปู่ย่าตายายพี่น้อง
ลังต่อแถวกันครับ
วันนี้ก็ถือว่า
มาดูรถแห่ครับรถแห่ครับรถแห่ที่ใหญ่
เป็นเรื่องงามยามดีเข้าสู่ฤดูกาลนะครับปีใหม่ของไทยเรา
นี่ครับ มาดูรถแห่
นะครับวันนี้นี่เป็นคนไทยก็แต่งชุดแบบ
นี่
สบาย
กำลังเตรียมพร้อมแล้วครับเตรียมพร้อมที
ๆนะครับย้อนยุคย้อน่ยุค
จะ ออกไปลำครับ นี่ครับยังบอก
เอาช่วงนี้ เริ่มได้เลยครับนักดนตรีของเรานะครับทีมงานของออยเบสิกนะครับ
กำลังเข้าแถวครับเข้าแ
ครับก็ขอเรียนเชิญครับพี่น้องปู่ย่าตายายครับที่จะมาร่วมตัดผมให้กับพระนาคณัฐพงศ์
ถว ตัดผมครับ
หลอดโพครับที่วัดรองตองก็ขอเรียนเชิญได้ครับ หลังจากที่เราตัดผมให้กับพระนาคเสร็จครับเราจะทำพิธีให้กับพระนาคได้ลาเจ้าวาดครับ
นี่ครับ
พระคุณเจ้าเจ้าวาดวัดรองตองครับก่อนที่เราจะรับนาคออกไปยัง
เข้ามาดูไกลๆครับมาดูไกลๆตอนนี้ นางรำกำลังตัดผมครับ
บ้านเจ้าภาพไปทำพิธีทำขวัญนาคต่อไป ครับ วันนี้ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์คือ
ครับ
ลูกหลานแม่ใหญ่ลาดบอกว่าจะใส่เสื้อคอกระเช้า
ท้าวเวสสุวรรณตัดที่อยู่หน้าท้าวเวสสุวรรณวัดหลวงตองครับตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
แบบโบราณโบราณมาใช่เลย คือแม่ใหญ่ลาดแกจังอื่นแกไม่ใส่แล้วก็ใส่เสื้อคอกระเช้าแต่ว่าวันนี้แกนั้นไม่ได้ใส่เสื้อคอกระเช้า เอาใส่นอกนะ ใส่เสื้อคอกระเช้าไว้นอกดีกว่า ฉันบอกใส่เสื้อคอกระเช้าใส่เสื้อในไว้นอกมันจะดูดีนะ
ตอนนี้กำลังมาเรื่อยๆครับ
เชิญครับปู่ย่าตายายพี่น้องเราครับมาร่วมครับ ตัดผมให้กับพระนาคด้วยกันครับเป็นลูกผู้ชายไทยตัวจริงครับตัวจริงลูกผู้ชายไทยต้องบวชครับบวชก่อนที่จะได้มีภาระทางด้านครอบครัวครับก็ถือว่าได้ตัดสินใจถูกขอบคุณท่านอาจารย์ประจินเป็นอย่างสูงครับเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ มีบุญมีทานบ้านเราก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันตลอด
นางรำเตรียมพร้อมแล้วครับตอนนี้นางรำกำลังเตรียมพร้อม
ครับ ดังนั้นงานนี้เราก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วม
ร อปลงผมนาคเสร็จแล้วก็จะออกเดินทาง
กับ
จะลำไปยังบ้านเจ้าภาพ
งานอุปสมบท นาคณัฐพงศ์กรโพ
ครับ ที่บ้านหลวงตองครับ
ที่วัดรองตองแห่งนี้หลังจากเราตัดผมให้กับพระนาคเสร็จแล้วเราจะได้ครับ อุ่นเครื่องครับ
ตอนนี้เจ้าอาวาสกำลัง